เป็นเป็นเฮิรนฝ่าไม้ไผ่ไม้ ไม้พุงไม้พางอ่าเดือนสี่เดือนห้าเขาเจ้าเก็บกาแฟประเภทนี้ ไปเกี่ยวหญ้าจากป่าจากดงจากภูมาแล้วก็จาม จามหญ้าแล้วสิมุงเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นสองราคาแล้ว โอ้น้ำลายไหลแล้ว มีมะขามนะ หอมกลิ่นกลิ่นขิงเต้วดังต้วนตวน ทักทายสบายดีย่ามทิ้งๆสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมรายการชนบทลาวนะการยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หมู่บ้านละโกเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตอันนี้คือบ้านเก่าบ้านแก่บ้านแต่ดึกดำบรรพ์ของบ้านละโกนะอ่าที่เขาเอิ้นว่าจุดชุมละโกละโกและอันนี้คือบ้านแท้ของจุดชุมละโกนะแต่เก่าเขาเอิ้นว่าบ้านละโกละ เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ แต่ว่าที่ที่ตั้งของจุดชุมนะพุตั้งอยู่บ้านไอเวนทางออกไปเซอร์ชายแดนลาวเวียดนามทางออกไปตะลุงทุกคน กาเลยแวะมาเยี่ยมยามทำข้าวพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ก็ มี อ่าชีวิต วิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าบรูแถวนี้มันเป็นอะไรนะพาทุกคนเที่ยวยามเพลง มื้อนี้ลมเยอะแห้งได้เสียงมันเยอะรบกวนก็ขอโทษขออภัยน้ำละลายทุกคน นะโอ้โซนแคมโซนมันต้นอันนี้คือสร้าง รายรับเพื่อชาวบ้านล้วนๆ อ่าตะข่ายไฟฟ้านี่ค่อยมาปีกายนี่มีท่านฮอดแต่มาปีนี้มีตะข่ายไฟฟ้าเข้ามาแล้ว เปิดใช้แล้วบ่ไฟฟ้านี่ เปิดแล้วเนาะ โอ้เจ้าก็ใช้ไฟแล้ว ค่อยมาเฮามาปีก่อนๆยังไม่ทันมีไฟ อ่าหาพาทุกคนยางเลาะๆบ้านจะน้อยมาลิ้นน้ำเด้อ <laughs> นี่ กำลังตาข้าวตาน้ำ สะดวกสบายแล้วไฟฟ้าเข้ามาเลย อันนี้เฮิรนเฮิรนเฮิรนเพลินนี่
Con cụ đấy.
อ๋อเฮิรนเจ้านี่อ๋อ จะคนนอนอยู่นี่
Anh nạ cụ này.
มานะไหมโอ้นี่อยู่แบบสบายสบายนะ เป็นเป็นเฮิรนฝ่าไม้ไผ่ไม้
Đang
ไม้พุงไม้พางอ่าพอได้อยู่ โดยใช่โดยเนี่ยทำไม
Tôi lại tôi phụ cha đói vậy.
โอ้ เจอ จะโดยนะกินข้าวเพิ่นเพิ่นเอิ้นกินข้าว เออ โดยโดยโดยใช่มันมันเป็นประเภทนี้เนาะข้าวงั้นเนี่ยเนี่ยถ้าว่าข้าวโดนี่น่าจะหูดเร็วแล้วล่ะ ไฟฟ้ามาแล้วสะดวกสบายแล้ว นี่มีน้ำบริษัทน้ำประปามาฮอดมาฮอดบ้านนี้ได้ น้ำนี่ก็ใช้บ่ใช้บ่น้ำประปานี่ ใช้กันเนาะดิโอ้สังเกตเห็นบ่อนจุดปล่อยน้ำนี่พุ่น เสียเงินหลายปะเลอแต่ละเดือน หืมมาแหละเปิดกันกีประเด้อ
Vậy đó.
อ่ามาแหละโมกไซ
Ăn có ăn có ba sen, ăn có mu sen, ăn có sao chít.
โอ้ สองแสนสามแสนกับถือว่าสูงเลยเติบได้
Ừ, thu hết.
อืม ນ້ຳປະປາຖືວ່າມັນກໍຖ້າວ່າມີຄວາມຈຳເປັນເຮົາຈັ່ງໃຊ້ນະ ມີນ້ຳລິນມີນ້ຳສ້າງເຂົາເຈົ້າກໍໃຊ້ນ້ຳສ້າງຫຼືໄປຕັກເອົານ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຫ້ອງມາໃສ່ ຖ້າວ່າໜຶ່ງມາກໍເຮົາไม่ทันชินเคยในการนำใช้น้ำประปาดังนั้น อ่าเฮาสิเป่งล้างรถล้างล่างไม่ได้เพราะค่าใช้จ่ายมันสูงก็ผู้คือเราว่าแหละผู้ละแสนสองแสนก็มี จะเป็นแท้งน้ำประปา เขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่ในประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ เป็นบ้านที่เป็นเขตอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยกาแฟทุกคนเลยกาแฟนี่หลายได้กาแฟปลูกกาแฟเป็น อันนี้จะเป็นกาแฟมีด อ่า เวียดนามเมืองกาแฟมีดฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบสองอ่า เดือนสี่เดือนห้าเขาเจ้าเก็บกาแฟประเภทนี้อยู่เนอเต็มไปด้วยสวนกาแฟทั้งนั้นเลยป่ากล้วยได้ เออเฮ็ดหนังสือพร้อมอีกแดดแดดมื้อนี้มันหนาวนะมื้อนี้มื้อนี้มันแดดแดดเลยเพราะว่าตลอดนะฝนตกแถวนี้
Syhome
เจ้า
ไปไพ่
ไปเลยเดี๋ยว
เรียกละ
ไปเลยปอนายครับ
จะบูชาลำหนึ่งที่พลังเสีย
ตะเบิน
เอาที่มาไหน
รถนี้
ใช่ครับ
รถนี้เป็นอันเป็นรถนำเฮาจากเวียดนามเจ็ดสามเนี่ยจะเป็นแขวงกวางบิงเจ็ดสามรหัสเจ็ดสามรหัสของแขวงกวางบิง ถ้าว่าเป็นแขวงกวางจิจะเป็นเจ็ดสี่นี่ตัวนี้คันนี้เนี่ยจะมาจากแขวงกวงกวางจินี่เจ็ดสี่รหัสก็เจ็ดสี่กวางจิวัดชวนพากันเอ็ดเปลืออยู่งวยบลังบ่งวยเด้อโอ้จัดไก่ <laughs> คัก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 อยู่เฮินลงเป็นต้นแล้วบ่
เอาเนี่ย
โอ้หลายคนเนาะ
เดี๋ยวทำลูก
กินน้ำ
น้ำ
กินน้ำซ่า
มันท่า
โอ้อายงมาพี่
ออกมา
เฮาว่าจะไปลิ้นบ้านเจ้า เจ้ามาพี่ละญาแล้ว
หมอจะนำกลับกลับเอาไปกลับไปเท่านี้
ไปแต่เช้านี่
เอาเอายาพื้นเมืองบ้านพื้นครับ
ไปเอายาพื้นมือ
เพิ่นมาลง
เพื่อเป็น
ลูกเขา
ลูกเจ้าเป็นมะเร็ง
เอาลูกเรา เอาไปมาลง
ไปเอาหาไม้
เอาหามา
อยู่ไสแลนด์พู
อ๋ออันนี้เฮินกระปาด
อ๋อเฮินพอเท่ากระปาดอยู่อันบ้านเฟืองฮะ
มันดีเลยครับอย่าไล่ไล่คน้ก่อนเลยดีขึ้น
โอ ได้ปลูกมันต้นหลายปีนี่
โอ้โหเจ้า
ไม่ได้ปลูกซ้ำ
บนหน้าที่
<laughs> นางส้มกันเนาะเมเนาะนางเล่นสะดวกสบายไฟฟ้าเฮาเสียงกบดังแอดแอด
ขอบใจ
กาแฟนี่ถือว่าโอเคนะ เป็นดินที่ว่าเหมาะสำหรับปลูกกาแฟเด้อบ้านละโกนี่เขตจุดสุมละโกนี่ปลูกกาแฟโอเคทุกคนนี่ มีแต่มันก็เป็นมะดกดีนะ กาแฟชนิดนี้เป็นจะเป็นใบยื้อ ลำปูลำปอมคล้ายๆคือกาแฟอยู่แถวปากซองบริเวณกุละ ปากซองแดดหนาว ก็เป็นมะดกดี ยามเดือนสี่เดือนห้าเขาเจ้าจะเก็บกาแฟตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเฮิร์นผู้บ่าวได้นี่เฮิร์นไส้โซดนี่ อ่าเจ็ดแปดคนเขามานอนอยู่นี่กลางคืน อืม แล้วน้ำใสนอกจากน้ำบาดาลแล้วเขาเจ้าก็มีน้ำ น้ำสร้าง น้ำสร้างที่ว่าโครงการมาขุดเธอเขาเจ้านี่ ก่อนเอาอย่าตักอย่าตักมาใส่ก็ต้องได้อิ่วเอา เสือแบบสไตล์มักล็อก ความลึกก็ประมาณอ่า แปดเมตร สิบสิบเมตรแปดแปดห้าสิบเมตรนี่ก็จะหอดน้ำเลยน้ำนี่แปดเมตรซื้อก็หอดน้ำ หมู่บ้านละโกบ้านเก่าบ้านแก่ทุกคนนะ บ้านซ้อนบ้านซ้อน เราเข้าบ่นี่ โอ้เราเข้าคักเนาะ โอ้ มัดไว้อย่างดีเออบ้านซ้อนบ้านซ้อน บ้านซ้อนนี่สบายดีได้บ้านซ้อนเนี่ย
มวยเฮาอ่ะ
ฮะ
ไปบนไหนเฮาละมันมงมวย
เออหลายฟ้าหลายปีไม่ได้มายาม
เออ
อยู่ดีมีแห้งบ่
เอออยู่ดีมีแห้งเอา
เอ อ
กินลำมา
นี่ แกะมาเตาเนาะ
เออ
แกะมาเตาขาย มาเตาทางหลังมีแต่ตกกกกกมาเตาทั้งหมดเลยนี่ มาเตามาเตาเป็นคำศัพท์ของภาษาบรูเขาเด้
เออ
<laughs> เฮ้ยนี่ ตาโดนไหน
ตาดูติว
โอ้
โลยงไหนน่ะทำ
เฮ็ด เฮ็ดโซนเฮ็ดโซนพักโซนมะคิด
โลยง
นั่น
เนี่ยตัวการแน่น่ะ
เอ้าน่าเกิดการในการเลอะนะ
เก็บไปตาทำไมตา
<laughs> การเลอะเอ้ยนะ เกมปุผักปุอันนั้นแล้ว แล้วแล้วโหดเขาหาย
บ่มีให้นะ
บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดแต่มันต้น
บ่เฮ็ด
เฮ็ดแต่มันต้น
เอาเยอะ
เฮ็ดแต่มันต้นกับหน้า
โลก โลกแล้วบ่
ยัง
ยังมันทันโลก นอน กว้างเติบแล้วปีนี้เนาะ
ก็บ่กว้างซ้ำเก่านะ
<laughs> ซ้ำเก่า <laughs> ตามเนื้อที่ดินเนาะ
อืม
ตามเนื้อที่ ไปใส่องค์เบิ่นไปแหละเบิ่น หืม อ๋อตาเจ้าไหนตาบาโรบัตเชีย โอ้
มันชวน
เออบัตชวน
จ้ะ
ไล่องค์เงี้ยจุไร หืม
จัน
ไล่องค์จุไร
ชอด
ปชอดนะอ๋อ เจอเจอไม่ตา กูไปเลยกี่ตบ เอาลูกเอาหลานเต็ม ตาข้าวตาน้ำ
จนจะเดา
โอ้ยเจอจ้าเนิ่ม เขา เขาหายเขาหายบ่นี่ โดยใช่ได้
ไม่
เออโยแย่เป็นช็อตเนาะ
แงะเบอร์ไหนอ่ะ
อ๋อแย่เบอร์ไหน แย่เบอร์ไหนนี่แล้วมื้อนี้ อ๋อโต๊ะทหารก็เฮาหลายเลยนี่ มัน อันนี้น้ำประปาในแค่เฮา อาจมีเนนนี่ อ่า โมงมันจะไปเรื่อยๆได้นี่ แต่เบอร์ก็ซอกค่ำเกินป้อเอ้ยกันน่ะ <laughs> ก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าซุ่มเด่นดีอากาศ ยามหน้าร้อนยามเดือนสี่เดือนห้านี่ก็จะเย็นดีนะเต็มไปด้วยกาแฟทุกคน กาแฟก็เป็นกาแฟที่มันสูงไปเลยทหารหลาย อ่าพาทุกคน รอชมโซนกาแฟของชาวบ้านนี่ มีกาแฟมีอย่างบง อีก สิบปีต่อหน้าไปนี่ก็น่าจะภาพบรรยากาศที่ว่าหมู่บ้านนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเนื่องจากว่าความเจริญมันก็เข้ามาแล้ว เกมอยู่ไปเชียว พอจะแล้ว พอจูเนีย โอ้ฝนพาเกมไปหน้าได้บัด สังเกตเห็นหลังคาเฮิรนก็เจ้ากำลังเฮ็ดใหม่นี่ เฮิรนหลังนี้ก็จะเป็นเฮิรนคู่แฝด อ่าระบบอ่าคือคือเฮิรนสองหลังคาคือสมัยตะกี้ เฮิรนบ้าน Syhome แต่สมัยน้อยๆก็เฮ็ดแบบนี้แต่มันเป็นเฮิรนแป้นนะเฮิรนแป้นสไตล์ผู้ไทยอันนี้เฮิรนอันนี้จะแปดเขาเจ้าเฮ็ดก็มีสูงก็พอดีย่างขึ้นเขาเจ้าเฮ็ดก็พอดีเป็นตา นาอยู่นะก็เอาไปเกี่ยวหญ้าจากป่าจากดงจากภูมาแล้วก็จาม จามหญ้าแล้วก็สิมุงเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นสองหลังคาแล้ว จะจะมีอัน จะเป็นห้างลิ้นประมาณนี้ได้ จินตนาการของเจ้าก็โอเคทุกคน การเฮ็ดเฮิรนแบบปฐมฐานเฮิรนบูฮานของเผ่าบรูเฮา แต่ นาวเออดงไม่เออดงมะนะไม่ แปลองไม่แปล ประชอด ฮะอิดแซมบ่ เออดงอิดแซม ฮะ นาวเยี่ยมตังดง ฮะแซมไหม อ๋ออยู่เฮิรนเอาน้องพ่อแม่ไปพูดเขาให้บ่ โอ้ เล่าอันเบะไปแหละอันเบะ อ๋อมะนะไหมไอ้ หืมเอิดนะไหม เออลึกแก <laughs> คือละ เป็นอีเหตุผลหนึ่งที่ว่า น้องๆอยู่เขตชนบทนี่ก็ไม่ได้เฮาเห็นทุกคน ก็เนื่องจากว่า คือทุกคนได้เห็นนำกันนะความจำเป็นของเขาเจ้าก็มีหลายพ่อแม่นี่ก็ต้องไปออกให้งานหนัก ไป ลกมันต้นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนตาม อ่าภาระหน้าที่ของแต่ละมื้อเพื่อเอาชีวิตรอดไม่ไปในแต่ละมื้อนะ หาอยู่หากินและลูกน้อยนี่ก็มีมีผู้เลิกเอาเฮ้อก็จำเป็นต้องได้ อ่าจำเป็นต้องได้เฮ้อลูกผู้เยอะนี่เอาน้องนะเพื่อไปเฮ็ดผู้เยอะได้ไปเฮ็ดเวะตามเต็มมือเต็มเต็มยาม คันว่าคันแตกต่างกับแถวตัวเมืองหลายแถวตัวเมืองมันจะมีโรงเรียนฟ้าเด็กมีโรงเรียนอนุบาล ก็โอเคนะเฮาก็จะมีบ่อนฟ้าเด็กอันนี้ก็เขาเจ้าก็อยู่ตามป่าตามดงนี่ก็ อาศัยลูกผู้เยอะเป็นผู้เอาน้องเฮ้อเป็นผู้เอาลูกเฮ้อพ่อแม่ก็จึงได้ไปเอ็ดเวะนะโอ้ย ทางเขาเจ้านี่ขุดละเอียดดีเด้ แสดงว่า ความดุมั่นของชาวบ้านนี่ก็ สมควรเลยเขาเจ้าขุดทางนี่ เอาดินแหดินทรายมาเซอเพื่อเพื่อมันหึนสบายเนื่องจากว่ารถจักรนี่ถ้าว่าฝนตกมาเนี่ยมันมืนนะเพื่อจะหึนเฮินเขาเจ้าได้ สถานที่ต่ำเข้าเขาเจ้า ก็มีทางโฮสีขนาดน้อย เอาจากรถไถปั่นเอา แล้วก็ตำเข้านี่มีคก มันชวน เออ
Bữa nay không là mệt muốn mày.
เออ <laughs> เออ อยู่เฮิรนมื้อนี้เอาลาน
Ừ.
และมอมเนิ่มชอดสรอ
Vô à.
นึ่งชอดชนัวเนาะอื
Ừ, có short.
ม กำลังกำลังหูดเข้าไห้ <laughs> กะขมุกขมุนกับผู้และอยู่บรรดาไห้ต่างๆอยู่โซนมันโตะมันต้นแล้วจะบรรยากาศอยู่กลางบ้านนี่ก็สิเงียบนิดนึงทุกคนนะเนื่องจากว่าผู้คนเขาเจ้าไปเฮ็ดเวะตามหน้าที่นะ ฝีไม้ลายมือของคุเขาเจ้านี่ จะเป็นคุบูฮาน นำไซโยมแต่ยุคสงคราม อันนี้ส่วนหลายมาจากเครื่องบิน นะยนต์ตกในสมัยตะกี้มาจากลูกบูมใหญ่หรือว่านั่นแหละเขาเจ้าเอามานำมาเป็นไปเฮ็ดคุคุบูฮานเขาเจ้าเฮ็ดเอง ฝีไม้ลายมือของเจ้าก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนหลายเขาเจ้าประดิษฐ์เองนับแต่กระโตก กระโตกกากระโตกโยมส่วนหลายเขาเจ้าตีเอานะ เป็นความสามารถ ของพี่น้องเผ่าบรูเฮา เออมันนี้ลม น้ำนี่ อันนี้จะเป็นน้ำส้นโต น้ำส้นโลมอยู่บ้านนี่ที่ว่า รัฐเฮามาโครงการเขามาเอ็ดเธอนี่จะมีอยู่สองบ่อนน้ำน้ำสร้างแล้วก็จะ อันนี้น้ำเขาเจ้าขุดเองตัวนี้ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดอันปลูกปิดไว้ข้างในยันหนึ่งมายันเยอะมีเฮอใบไม้เบอร์เตาะตกลงสองมาแล้วมีเฮออัน ยันเด็กน้อยนะเด็กน้อยขึ้นนี่ตกลงนี่โอ้ถือว่าอันตราย เจ้าอัดไว้ ตัวนี้จะเป็น เครื่องมาจากสงครามคือเดียว น่าจะเป็นกระสอบลูกปืนบ่ไปเลยบุนี่เขาตกแตกมาอันนี้ไปเฮ็ดเฮ็ดคันอิวเอาหนำขึ้นมาใส่ ฝนก็เริ่มฝอยๆแล้วทุกคนเนี่ยอายฝนพุ่งฟุ้งมา ตะเขาย้ายนี่ จ้าเถอะ จ้ามะฮุ่งบ่ กินมะ จุเพิ่นพากันกินมะฮุ่งบ่กินไปเลยบุ โอ้ตาแมงตาแมงมะฮุ่ง โอ้ เออ เนอะ เบิ่งตำเมงก่อนเด้อ เขาเจ้าตำเมงนี่ตำแบบง่ายๆนะ อาหารการกิน อันนี้จะเป็นหอยเซอรี่ที่ว่าหอย หอยแดงนะ ตาม ตามเฮอหน้าตามหัวไห้ไปหน้านะหลายหอยนี่กำลังแพร่ขยายอยู่ในเขตชนบทนี่หลาย อันต่อมาก็ตัวนี้จะเป็นหอยขมอัน หอยขมนี่กล้อกล้อลุ สาบรูเอิญ เขาเจ้าจะเอาชุดลายต่ำซื้อขีงกับมามะขาม เจาะใช่บอก <laughs> กำลังเตะเจียมตำเมง โอ้อย่าเมงแอมเอ้ยเนาะ <laughs> เอาเมงเห็นง่ายบ่จ้าไหนเว้ยตาเมง
แต่ไม่ใหญ่อะ
อ๋อซื้อมะขามพร้อมเอามะขามเฮ็ดเนี้ย เขาเจ้าสุราตำมะขามกับอัน อ่า มะนาวไหน อาหารการกิน นี่เด้อขออนุญาตเด้อ ปิ้งนกโอ้ อาหารการกินข้าเขาเจ้านี่แบบเรียบง่ายเด้อทุกคน อ่า ยามฝนตกนี่เขาเจ้าจะเอากระด้งฟัดมาซื้อนี่เอากระด้งขึงแล้วตะเขาย่างเขา เนื่องจากว่าฝนตกแล้วมันนี่มีแดดเลยเขาเจ้าต้องไปย่างซื้อข่านี่ เขาเฮ็ดกับแบบง่ายๆนี่ เอาสาย สายเล็กหรือสายเอ็นนี่สายเบรกรถ ส่วนหลายเขาเจ้าไปเฮ็ดเฮียวเนาะตามป่าตามดงเอามามัด ก็เป็นข่าเลยถ้าว่าเมื่อเฮามีใช้แล้วก็ตูดขึ้นไปมัดไว้อยู่เทิงเบิ่งวิธี
เจอกันปิ้นหาแต่
เบิ่งวิธีการต่ำต่ำเมงกินต่ำมะฮุ่งของพี่น้องเฮาที่แถวนี้เขาเจ้าไม่ได้ซื้อประเดะนะ เขาเจ้าดื่มน้ำสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำต้มที่สุกแล้วเขาเจ้าดื่มน้ำต้มได้ อ่าเขตถือว่าอยู่เขตห่างไกลเซาลีก็ตามเขาเจ้าดื่มน้ำที่ว่าสุกเขาเจ้าต้มน้ำเอา โอ้น้ำลายไหลแล้ว มีมะขามแล้วก็มี อัน ขิงขิงน้อย โอ้เพิ่นเอามาเสิร์ฟแล้วเพิ่นชุบเลยจะไม่ได้ตำเนื่องจากว่าครกมันน้อยเนี่ย มะฮุ่งมันหลาย หอมกลิ่นกลิ่นขิงเต้วดังตวนตวน คอยสังเกตเห็นทางนี่เขาเจ้าขุดมานี่ นี่เอาขี้ดินทรายเอาดินแหมาปูเลยอันนี้จะทางเฮาเฮือนในบ้านนะเฮือนหลังนั้นจะเป็นเฮือนในบ้านเข้าไป เพิ่นขุดละเอียด ขุดเองเลย ถ้าว่าเฮามีขุดมันก็เป็นเป็นสันเป็นโน่นแหละ เวลาครับขี่รถจักรมาไปมาเนี่ยมันมืน นี่โอเคเลยนี่ยามฝนมาฝนตกมาเขาเจ้าก็ไปทางนี้ นี่เราขุดมาแต่พี่ได้ ทางเอาเฮือนในบ้าน ทางเอาเฮือนพอบ้านเพิ่นเอง เครื่องเอาเอาเข้าไป เอาห้ำอ่อนนะ มันจะมีมีห้ำมีแก้ห้ำอ่อนปนกันแล้วเขาเจ้าจะ อ่าเครื่องเอาฟัดเอาอีกขั้นตอนหนึ่ง หลังจากตำมาแล้วเขาเจ้าจะโฮมไว้โฮมไว้เป็นขี้แกบนะ หมดมือนี่แห้งบ่หมดมือนี่ ยกเบอร์ในโคบ่ โอ้ใช้เวลาหนึ่งมือแห้งจนไม่ทันห้าวคักมาเลยทุกคน ก็ก็ก็ยังสิได้ตะอีกขั้นตอนหนึ่งอีกเพราะว่า เฮาเอามาตะพอคือมันแห้งๆพอมีคือมันตึกเหนาในช่วงนั้นเฮาหูดมาใหม่ๆเกี่ยวใหม่ๆเออแค่เฮามีขลุ่นดูมันก็มีแห้งนะ
เขาอ่ะชูมือแกะไหน
พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งหมู่บ้านละโกเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ของอันจุดสุมละโกเฮาแหละต้นกำเนิดของจุดสุมละโกก็คือบ้านละโกนี่เองนะ และบัดนี้ข้อยก็สิได้เดินทางต่อไปหากินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นละจุดสุมพุ่นละ อ่าตอนเที่ยงนะสิบสองโมงปลายๆเริ่มหิวข้าวแล้วทุกคนนะก่อนจากกันไปอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รายการชนบทลาวของบอย Syhome นะเพื่อมีให้พลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆทุกคนนะก็บ่ครบเจอทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอเฮออยู่ดีมีแห้งย่าเจ็บย่าจนร่ำรวยมือทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย